ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายภาพน้ำนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งจำเป็นต้องใช้กล้องมือถือนะครับ เพื่อจะได้เห็นกรรมวิธีการทุกอย่างนะฮะ ก็ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมีนะครับ อันนี้โหลดน้ำเติมน้ำเข้าไปนะ แล้วก็แฟลช แฟลชนี่ให้ดูค่าการตั้งค่าเลย อ่ะ ถือให้ดูก่อน เห็นปะอ่ะ ไม่เป็นไร ผมตั้งค่าเป็นหนึ่งส่วนสามสิบสอง แมนนวลนะครับ แฟลชนะครับ แล้วก็มี trigger นี้ด้วยนะฮะ นี่ trigger นะครับ นี่ครับ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย อ่า เดี๋ยวผมจะปรับไอ้นี่นะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เอ้ย อันนี้ สองร้อยห้าสิบ shutter speed นะครับ ค่า F หกจุดสาม นะครับ แล้วก็มีไฟนิ่ง จริงๆเนี่ย ไฟนิ่ง จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้มัน คือผมมีอยู่แล้วอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าให้งานมันสมบูรณ์ขึ้นใช้ไฟนิ่งด้วยก็จะดีนะครับ ใครที่มีก็ใช้ได้นะครับ จริงๆส่วน trigger เนี่ย ถ้ามีมันก็ดีมันสามารถจัดวางแฟลชเห็นไหมเฉียงๆอะไรได้ แต่ถ้าเป็นแฟลชหัวกล้องก็ ไม่ใช่แฟลชหัวกล้อง ถ้าจะใส่แฟลชตรงที่หัวกล้องตรงเนี้ย แล้วก็ยิงเพดานอย่างงี้ ชิ่งมาก็ได้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันจะมีความจำกัดอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งในการถ่ายก่อนนะ อ่า แบบนี้แล้วกันนะ น่าจะเห็นชัด อืม โอเค แล้วผมก็มีน้ำนะ ไว้ทำใส่ในนี้ด้วยด้วย ไว้เป็นหยดน้ำ เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายเลย เช็คก่อน โอ้โห เราจำเป็นที่จะต้องขยับแฟลชนะครับ ตอนนี้มันสว่างจ้าเลยครับ อ่ะ เอาแบบจ้าๆสักรูปหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วเราก็ตั้งไว้ เราก็ เราก็ตั้งเวลานะ ตั้งเวลาเราก็ตีน้ำก็มือออกปุ๊บ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อืม สวยอยู่ อืม ผมจะถ่ายเผื่อไว้เลยนะ ตีน้ำไม่ต้องแรงมากนะครับ ไม่งั้นมันจะกระจายไม่สวยนะครับ ตีเบาๆก็พอ โอเค อ่ะ ทีนี้ลองแบบ เป็นหยดน้ำ อืม สักสองสามลูก โอเค นี่คือการถ่ายสดมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อ่า สวยไหม มันจะติดเขียวๆ เดี๋ยวเราจะไปลบออกในโปรแกรม Photoshop นะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายเรื่อยๆ แต่ว่าให้ดูว่าประมาณนี้นะครับ เวลาทำ